เรื่องเมล็ดผักกาดหรือบ้านที่ไม่มีคนตาย เป็นนิทานธรรมะในพระพุทธศาสนามีเนื้อหาลึกซึ้งเกี่ยวกับการยอมรับความจริงของความตาย โดยมีตัวเอกคือนางกีสาโคตมีซึ่งเป็นอุบาสิกาผู้บรรลุธรรม จากความทุกข์ใจเรื่องลูกตาย เรื่องเมล็ดผักกาดบ้านที่ไม่มีคนตาย ตัวละครหลัก นางกีสาโคตมี เหตุการณ์ นางกีสาโคตมีเป็นหญิงชาวเมืองสาวัตถีมีลูกชายเพียงคนเดียว ซึ่งรักมากวันหนึ่งลูกชายของนางเสียชีวิตนางเสียใจอย่างหนักไม่ยอมเชื่อว่าลูกตาย จึงอุ้มศพลูกออกไปตามบ้านต่างๆ ขอให้ใครก็ได้ช่วยรักษาเด็กให้ฟื้น ผู้คนสงสารแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ จึงมีผู้แนะนำให้นางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า บทสนทนากับพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ถ้าเจ้าต้องการให้เราช่วยก็ไปหาน้ำมันงา บางตำนานว่าเมล็ดผักกาดมาจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายแล้ว เราจะช่วยรักษา นางกีสาโคตมีดีใจรีบเดินจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง ขอเมล็ดผักกาดตามที่พระพุทธเจ้าบอก แต่ทุกบ้านที่ไปล้วนมีคนตายกันมาแล้วทั้งนั้น การตื่นรู้ เมื่อไปหลายบ้านนางเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีบ้านใดในโลกที่ไม่ประสบความตาย นางจึงหยุดเดินและกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกครั้ง พระพุทธเจ้าจึงเทศนาให้ฟังเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยงว่า สิ่งทั้งปวงมีความเกิดขึ้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา นางกีสาโคตมีเกิดดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุโสดาปัตติผลในขณะนั้น ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความตายเป็นสัจธรรม ที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น การเข้าใจความจริงแห่งชีวิตทำให้ปล่อยวางได้ ขอบคุณครับ ที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออมบุญแชนแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ